ไปเทที่ไหน ครับ
สวัสดีครับดีครับผม ไม่ต้องสวัสดีเอ็กหรอก คอท่อคันเหลืองขาด
ขาดเลยอ่ะ อ้าว เวรกรรมครับ ไร้สังกัดคันสีเหลืองครับคอท่อขาดโอ้หัวหน้าโจ้ยเดี๋ยวจะขึ้นไม่ไหวนะน่ะ เพราะ โอ้เจ้าล็อกของโคยเจอใส่เยอะอีกแล้ว ไหวไหม มาแล้วเหยียบจำปอกครับ พุ่งครับงานนี้ ตายเย้ยไหวไหม ไหวไหม โอ้ไหวสบายสบาย ไปแล้วไปดูรถคันสีเหลืองกันเป็นไร เห็นบอกอามน้อยบอกว่าคอท่อขาดนะ ไปแล้วจะล็อกของคุย เป็นไรขาด
อยู่ ร้านที่
ร้านคุณเองไม่ได้มาก่อนหรอก ช่วงจะปิดกิเลส
ขาดตรงไหน โอ้
ไม่มีข้ออ่อน
โอ้มันสั่นมันให้ตัวได้เยอะ
เอาไปโลก
มันให้ตัวได้เยอะครับเป็นขาดเลยเฮ้ยมันมีรอยเชื่อมตั้งแต่ที่แรกกันดิ
เชื่อมหลายทีแล้ว
ตอนนี้ไร้สังกัดคันสีเหลืองก็ จะไป อันนี้ก่อน
ต้องถามป้านิ่มดูว่า
เชื่อมคอท่อ
แกอยู่บ้านไหม ถ้าแกอยู่บ้านนี่
อ่ะเราก็เดินมาดูที่ขึ้นครับคันสีเหลืองก็ ไปอู่ก่อน ไปเชื่อมคอท่อนะครับคอท่อขาด เพราะดูรอยแล้วก็ คอท่อนี่เชื่อมมาหลายรอบแล้วครับ มันไม่มีข้ออ่อนนะมันให้ตัวได้เยอะก็เลยขาดครับ อันนี้ก็ไปเชื่อมท่อก่อน เหลืองอลามงามแท้ อ่ะ มาดูคันสีแดงจึ้งครึ่งครับ จะลั่นไหมเจ้าอามน้อย โอ้แดดออกดีครับวันนี้ ฝนไม่น่าจะตก คันสีเหลืองก็ตอนนี้ก็วิ่งสองคันไปก่อนครับ ไม่นานเดี๋ยวคันสีเหลืองจะมา ตอนนี้ก็คันสีเหลืองเอารถไปทำคอท่อกันครับคอท่อ ขาด อ่ะเราก็มาดูคันสีแดงจึ้งครึ่งกันมั่ง ว่าจะลั่นไหม ว่าจะอยู่ตรงนี้ไหม ใส่เยอะเหมือนกันครับหัวหน้าโจยสายโหด เต็มแล้วครับ มาดูเจ้าอามน้อยซอยยิกๆว่าจะลั่นไหม ยวบ ตึ๊บ เครื่อง210ครับสบายอยู่แล้ว นี่เหยียบนิดหน่อย โอ้กระเตือละเห็บ มีลื่นนิดหน่อยครับ นี่ครับมันจะมาลื่นอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ตะกุยขึ้นครับ ยุบ หัวหน้าโจเลยก็รอ ช่วงเวลารอรถ6ล้อครับก็ จกดินไว้กองไว้ก็ได้จกง่ายนะ หัวหน้าโจเลยเรา นายอีกคนไม่กี่เที่ยวครับก็จะได้เวลาพักกินข้าวแล้ว ข้าวเที่ยงนะพี่น้องนะ โอ้ น้ำเยอะซะเหลือเกิน เราไปอยู่ใกล้ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวหัวหน้าจุลุยแกล้ง เหงาเลยรถวิ่งน้อยครับหัวหน้าจุลุย <laughs> เราก็จะดัก รถลอยอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูที่เทครับไม่รู้ว่าที่เทเข้าง่ายหรือเปล่าหรือว่ายากก็ยังไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาไปเทที่ไหนนะ โอ้แดดร้อนมากครับวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้แดดร้อน ยังไงเนี่ยฝนฟ้าอากาศ หัวหน้าจุลุยเดินมาทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ มาทำทางเหรอผมก็ต้องหนีก่อนแล้วครับถอยครับ ผมไม่อยู่ใกล้หรอก ถอยถอยถอย น่าจะมาทำทางหรือเปล่า จริงๆด้วย ช่วงเวลารอครับ หัวหน้าจุลุยก็ทำทาง นี่ครับ ยุบครับตรงนี้ วันแรกนั่นก่อนฝนตกดินแข็งอยู่ มาวันเมื่อวานฝนตกยุบเลย ลื่นด้วย ถ้ารถไม่มีดอกยางนี่แย่เลยครับ โอ้เจ้าฟันปีศาจนี่ก็ จะหมดแล้วครับ แต่ อีกไม่กี่งานก็น่าจะได้เปลี่ยนละ นี่ครับ แต่งให้เรียบ ให้รถยกล้อขึ้นง่ายๆนะพี่น้องนะ นี่ครับ เนี่ยจะขึ้นยากจะยุบอยู่ประมาณช่วงนี้เลยครับ จากตรงนู้นก็ดินแข็งอยู่แข็งมาไม่ยุบนะมันจะมายุบอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ยังอยู่กับบ่อปลาไหลคือเก่าครับ <laughs> เขาเรียกบ่อดินทรายหรือว่าบ่อ อะไรบ่อขี้โคลน บ่อหินโอ้ มีหลายชื่อให้เรียกครับ โอ้เอาก้อนหินมางี้หัวหน้าจุยโอ้โอ้ โอ้แกล้งเงี้ยโดนแกล้งแก้ว น้ำกระจาย โอ้อยู่ไกลไม่ได้ขนาดอยู่ไกลๆนะเนี่ย โอ้ นี่ครับเหตุผลที่เขาไม่เข้าไปใกล้ถ้ามีน้ำก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> โหด เจอแล้ว งานนี้เจอหัวหน้าจุย แกล้งอีกแล้วไม่แกไม่แกอ้าวไม่เอาไม่เอา อู้ ดีนะหลบ ถ้าไม่หลบนี่แย่ นี่ครับเมื่อกี้หัวหน้าจุยแกล้ง นั่นนั่นนั่น คิดว่าจะเอาก้อนหินอีกแล้วนะ นั่นไง เอาอีกรอบอีกรอบอีกรอบ โอ้โนตำ วู น้ำระเบิด <laughs> โอ้ หัวหน้าจุยยิ้มเลย <laughs> น้ำแตก <laughs> โอ้นี่ครับสอบแกล้งบอกแล้วอย่าไปอยู่ใกล้นะ โอ้งานนี้หัวหน้าจุยจัดให้เลย นี่ครับถ้ามีน้ำหัวหน้าโจเลยก็ จะเป็นอย่างนี้แหละ อยู่ใกล้ไม่ได้นะ ห้ามโดยเด็ดขาด น้ำกับขี้โคลนเนี่ย <laughs> มาถึงก็ โดนแกล้งเลย รอบแรกนั่นเกือบหลบไม่ทันครับรอบที่สองเราลูกแก้วแล้วไง นี่หัวหน้าโจยก็แต่งสโลปรอครับ รอรถหกล้อโอ้แข็งมาก เอาหัวหน้าโจยได้ก้อนหินอีกแล้วไม่เอาหน้าพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาอีกแล้ว ว้าวว้าวน้ำถึงนี่เลย <laughs> สนุก อู้น้ำกระเด็นถึงข้างบนเลย โอ้งานนี้มันจริงนี่แหละ สไตล์หัวหน้าโจย <laughs> เนี่ยฝั่งนี้ลึกเลยนะครับหัวหน้าโจยขุดไว้สุดบูมอ่ะ นี่แหละถ้าหัวหน้าโจย เจอหินเจอน้ำไม่ได้ครับ รถคันนี้ชอบน้ำนะ <laughs> โอ้เจ้าฝันปีศาจก็จะหมดละ เอาอีกแล้ว เอาอีกครับงานนี้หัวหน้าจุลุยเจอก้อนหินอีกแล้ว โอ้เราต้องหลบไกลๆครับอยู่ไม่ได้หรอก ใกล้ๆน้ำกระเด็นเปียกแน่นอน นี่ครับถ้าหัวหน้าจุลุยไม่ได้แกล้งกินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับนะ <laughs> ใครมาหาหัวหน้าจุลุยนี่เจอทุกคนครับโดนทุกคน นี่ก็ หัวหน้าจุลุยก็ พรวนดินไว้รอครับ มาถึงก็ รถหกล้อมาถึงก็ได้ตักขึ้นรถง่ายๆนะพี่น้องนะ อ๋อนี่ก็แต่งขอบ เป็นวงกลมเลยเหรอ นี่ครับ หัวหน้าจุลุยเจอน้ำก็เจอขี้โคลนไม่ได้อะตอนนี้ก็รอรถหกล้อแล้วหัวหน้าจุลุย อู้ ถ้าเขาได้แกล้งแล้วก็ หัวเราะครับ มีความสุขนะ สบายตัว อ้าวเราจะปิดเหลืองอลามงามแท้คันสุดท้ายครับ ไม่รู้ว่าไปเทที่ไหนนะ โอ้ ใส่น้อยครับ ไปแล้วเหลืองอลามงามแท้ ทางขึ้นก็จะลื่นนิดหน่อย โอ้ มียุบเหรอ ยุบไหมอ้าวไม่ไหว จบข่าว ไหวไหม ยุบเหรอ ไหวไหมมาดูกัน อ้าวไม่ไหวครับ ไม่ไหวไม่ไหว ไปแล้วหัวหน้าจุลุย ไปดันละ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวพาไปดูตรงทางขึ้นครับเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตรงนั้นมันยุบนะฝนตกมันก็เลยยุบ นี่หัวหน้าจุลุยเอา ปูให้เลยเอาดันขึ้นเลยงานนี้ ไปแล้วสบายสโลเหลืองอยู่ใกล้ไม่เป็นไร นี่ครับหัวหน้าจะโรยแต่งทางให้ก่อน โอ้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้เอาไว้นะหัวหน้าจะโรย อ่ะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube X ดัมซิ่งให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ